สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Ep หนึ่ง วันนี้ อ่ะหัวข้อกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ นะหลักการนับเราจะมีสองหลักก็คือหลักการบวก หลักการบวก ข้อที่หนึ่งหลักการบวกนะ ถ้าการทำงานอย่างหนึ่งมี K วิธีโดยที่การทำงานวิธีที่หนึ่งมี N หนึ่งวิธี การทำงานวิธีที่สองมี N สองวิธีการทำงานวิธีที่สามก็ N สามวิธีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ การทำงานวิธีที่ K ก็มี เอ็น เค วิธี เราจะมีวิธีการทำงานแต่ละวิธีแตกต่างกัน แล้วจำนวนวิธีทำงานทั้งหมดก็คือเอามาบวกกันนั่นเอง หมายความว่า วิธีแรกอะทำทำเสร็จแล้วนะ แต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็ทำเสร็จเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งก็ทำเสร็จเหมือนกันถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจับบวกกัน เราเรียกว่าหลักการบวกนะอ่ามาดูตัวอย่างหนังสือกองหนึ่งมีวิชาคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกันสี่เล่มนักเรียนสังเกตดูนะมันจะมีคำว่าแตกต่างกันเนาะชีวะแตกต่างกันสังคมต่างกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็หยิบมาหนึ่งเล่มเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ก็ต้องมีสี่วิธีถูกไหม ชีวะก็ต้องมีห้าวิธีสังคมก็มีสามวิธีเราก็เลยเอามารวมกันเพราะฉะนั้นเราเขียนว่าจำนวนวิธี เท่ากับ สี่บวกห้าบวกสาม นะรวมเป็น สิบสองวิธีด้วยกันนะเสร็จแล้ว อืม อันนี้หมายความว่าหยิบมาหนึ่งเล่มมันก็เสร็จแหละแต่มันมีได้แบบหลายแบบเนาะ เออคณิตศาสตร์ก็ไปสี่แบบชีวะก็ห้าแบบเราก็จับมารวมกันนะ ต่อไปหลักการคูณ ถ้าการทำงานอย่างหนึ่งมี K ขั้นตอนนักเรียนอันนี้มันจะไม่เหมือนหลักการบวกหลักการบวกมันมี K วิธีแต่นี่คือมี K ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งทำได้ N หนึ่งวิธีหมายความว่าเราทำยังไม่เสร็จนะ เรายังทำงานยังไม่เสร็จมันได้แค่ขั้นตอนที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องต่อด้วยขั้นตอนที่สองก็มี N สองวิธีแล้วก็ต่อด้วยขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้ามันมีหลายๆขั้นตอนแบบนี้ให้เรานำมาคูณกันเอาจำนวนวิธีมาคูณกันนะ อ่ามันข้อสังเกตก็คือหลักการคูณมันจะใช้ในลักษณะที่การทำงานชิ้นหนึ่งอ่ะมันยังไม่เสร็จ ขั้นตอนที่หนึ่งนี่ยังไม่เสร็จขั้นตอนที่สองยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าหลักการบวกอะ ทำขั้นแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่มันไปได้หลายแบบเนาะ อันนี้คือใช้หลักการคูณอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เราโจทย์ถามว่าจะสามารถแต่งเป็นชุดต่างกันได้กี่ชุด นะมีเสื้อสามสีกางเกงสองสีเนคไทห้าสีเราจะจัดแต่งให้กับหุ่นอ่าเพราะฉะนั้นโจทย์ถามจำนวนชุด เรา บอกว่าจำนวนชุด ข้อนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราเลือกเสื้อมาสาม สามตัวสามสีเนี่ย มันยังไม่เสร็จเห็นไหมขั้นขั้นที่หนึ่งเลือกเสื้อมาสามพอขั้นที่สองเลือกกางเกงมาได้สองขั้นที่สามเลือกเนคไทมาได้ห้านะ หมายความว่าเราไม่ได้เลือก มาทั้งสามสีเลยนะหมายความว่า ขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะมันทำได้สามวิธีขั้นตอนที่สองทำได้สองวิธีขั้นตอนที่สามทำได้ห้าวิธีเราก็เลยจับคูณกัน นะก็กลายเป็นสาม สอง หก หก ห้าเป็นสามสิบนะได้สามสิบชุดด้วยกัน ต่อไปตัวอย่างที่สามต้องการทิ้งจดหมายสามฉบับลงตู้ไปรษณีย์สี่ตู้จะมีวิธีทิ้งทั้งหมดกี่วิธีอ่าเราบอกจำนวนวิธี เท่ากับนักเรียนสังเกตดูมีจดหมายสามฉบับเอาไปทิ้งลงตู้เพราะฉะนั้นเราตั้งด้วยจดหมายสามฉบับนะฉบับ ฉบับที่หนึ่งอันนี้จมนะ จมหนึ่ง สอง สาม จดหมายฉบับที่หนึ่งมีสามารถเลือกตู้ได้กี่ตู้ ก็สี่ตู้ก็คือสี่วิธีใช่ไหมเสร็จแล้วพอขั้นตอนที่สองเอาจดหมายฉบับที่สองไปทิ้งก็ได้สี่วิธี ฉบับที่สามก็มีสี่วิธีเราก็เลยจับคูณกันก็เลยกลายเป็นสี่ สี่ สิบหก สิบหก สี่เป็นหกสิบสี่วิธีด้วยกัน ต่อไปตัวอย่างที่สี่เหมือนเดิมต้องการทิ้งจดหมายสามฉบับลงตู้ไปรษณีย์สี่ตู้โดยใส่ไม่ซ้ำตู้กันอ่า เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีข้อนี้ต่างกันนิดนึง เราทำเหมือนเดิมจดหมายฉบับที่หนึ่ง ครูขีดไว้เพื่อเป็นตัวเลือกนะฉบับที่สองฉบับที่สามอ่าฉบับที่หนึ่งสามารถเลือกได้สี่วิธี ฉบับที่สองเขาบอกว่าห้ามซ้ำตู้เดิมเนาะมันก็เลยลงลดลงเหลือสามไอ้นี่ก็ต้องลดลงเหลือสอง ก็กลายเป็น สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่วิธีด้วยกัน ที่ครูเขียนขีดนี่ไม่ใช่เศษส่วนนะคือเขียนให้รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเรายึดเป็นจดหมายข้างบนเนี่ยเป็นจำนวนวิธีก็คือจำนวนตู้นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ห้าสมาคมแห่งหนึ่งมีสมาชิกสามสิบคนถ้าต้องการเลือกคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งประกอบด้วยนายก รองนายก เลขาเหรัญญิกตำแหน่งละหนึ่งคนโดยที่กรรมการคนเดียวจะทำสองหน้าที่ไม่ได้ จะมีวิธีเลือกคณะกรรมการได้กี่วิธีอ่า จำนวน วิธีเท่ากับอ่าเราเราเลือกตำแหน่งแรกก่อนขั้นตอนแรก เลือกนายกคนมีทั้งหมดอยู่สามสิบคนใช่ไหม อ่านายกของเราก็จะได้เท่าไหร่ล่ะนายกอันนี้คือนายกอ่านายกก็จะมีสามสิบวิธีให้เราเลือกต่อไป รองนายกก็จะลดลงเหลือยี่สิบเก้าใช่ไหมต่อไปเลขา ก็จะเหลือยี่สิบแปด ต่อไป เหรัญยิกนะเหรัญยิกก็จะเหลือยี่สิบเจ็ดอ่าเราก็เอาทั้งหมดนี้แหละคูณกันเนาะ คูณกันอ่าครูจับคูณออกมาได้ หกแสนห้าหมื่นเจ็ด พันเจ็ดร้อยยี่สิบ วิธี นะเลขมันเยอะหน่อย อืมคือมันสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา มันก็จำนวนวิธีมันก็จะเยอะนะ ต่อไปข้อที่หกต้องการสร้างเลขสี่หลักซึ่งเป็นจำนวนคู่บวกโดยใช้เลขไม่ซ้ำกันจะสร้างได้กี่จำนวน อ่าคำว่าสี่หลักตัวเลขของเราที่จะนำมาใช้ก็คือตั้งแต่ศูนย์ ถึงเก้านะ มีสิบจำนวนถูกไหม เลขที่เราจะมาลงนะอันนี้คือเราเรียกว่าเลขโดดนะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าจำนวนคู่บวก แสดงว่าจำนวนคู่เนี่ยก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปดใช่ไหม ทีนี้ศูนย์น่ะมันเป็นมันเป็นตัวปัญหาเพราะว่าศูนย์น่ะไม่สามารถอยู่หลักพันได้ ศูนย์ไม่สามารถอยู่หลักพันได้เราก็เลยแยกออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง หลักหน่วย เป็นศูนย์ อ่าเพราะฉะนั้น จำนวน จำนวนวิธีเท่ากับอ่าก็ต้องการสี่หลักคู่ขีดสี่ขีดไว้ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หลักหน่วยของเราเป็นเลขศูนย์ใช่ไหม หลักหน่วยของเราเป็นเลขศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมีหนึ่งวิธีให้เราเลือก เนาะ หนึ่งวิธีให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเราดูตัวหน้าก่อนเราก็มาไล่ตัวหน้าตัวหน้าของเราอ่ะศูนย์มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วทีนี้จากศูนย์ถึงเก้าก็ตัดศูนย์ออกก็ต้องเหลือ เท่าไหร่ตัวเหลือเก้าตัว อันนี้เป็นหลักพันเนาะ หลักร้อย หลักสิบ อืม เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้เป็น อันนี้หลักหน่วยนะ อ่าหลักร้อยก็จะ ทั้งหมดมีสิบตัวเลขใช่ไหม หลักพันใช้ไปหนึ่งตัวเลขหลักหน่วยใช้ไปหนึ่งตัวเลขก็ต้องเหลือแปดตัวเลข อ่าหลักสิบ หลักสิบตรงนี้ก็ต้องลดเหลือเหลือเจ็ดตัวเลขถูกไหม อ่า คูณออกมาซะได้ห้าร้อยสี่นะเก็บไปก่อนวิธีกรณีที่หนึ่ง ต่อไปกรณีที่สอง หลักหน่วย เป็นตัวอื่นก็คือสอง สี่ หก แปดใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวนวิธี เท่ากับอ่า ขีดสี่ขีดเหมือนเดิม หลักหน่วยครูก็ให้มีสี่วิธี หลักหน่วยมีสี่วิธีทีนี้ไปดูหลักตัวหน้าหลักพันหลักพันศูนย์ไม่เอาหลักหน่วยลงไปหนึ่งก็ต้องเหลือ แปดใช่ไหม อันนี้หน้าหนึ่งหลังหนึ่งก็ต้องเหลือแปดต่อไปก็ต้องเหลือเจ็ดเออ จับคูณกันออกมาได้หนึ่งเจ็ดเก้าสอง รวมถ้าเราแยกเป็นสองกรณีเราต้องเอามารวมกันนะ ก็คือเอาห้าร้อยสี่บวกหนึ่งเจ็ดเก้าสองออกมาเป็นสองสองเก้าหก จำนวนด้วยกันนะ อตอบ ต่อไปตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่เจ็ด จงหาจำนวนเส้นทางจาก x ไปยัง y ในทิศทางตามลูกศรของแผนภาพต่อไปนี้ นักเรียนสังเกตดูนะว่าถ้า ถ้าเราเดินอย่างนี้ ถ้าครูเอาปากกาแดงขีดมาอย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีเนาะ เอออันนี้คือเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการบวกอ่า เสร็จแล้วก็เอาผ่าน A ก่อนนะ ผ่าน A ก็จะเป็น มานี่เนาะมานี่ อันนี้นี่สองละ เออที่ผ่าน A เนี่ยมันจะมีสองวิธี ต่อไปถ้าไม่ผ่าน A ถ้าไม่ผ่าน A มันมานี่ ได้หนึ่งวิธีต่อไปผ่าน B ผ่าน B ก็จะมา มานี่ มานี่เนาะ ได้อีกหนึ่งวิธีนะ ต่อไปมานี่ มานี่มานี่ แล้วก็มานี่ผ่าน C มีสองวิธี เออ เห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เราถือว่าใช้หลักการบวก เพราะว่ามันทำสำเร็จแล้ว แต่ละเส้นมันสำเร็จแล้ว มันจำนวนเส้นทางก็คือ สอง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สอง รวมเป็น หก วิธี อ่า หก วิธี ต่อไปตัวอย่างที่แปด ตัวอย่างที่แปด อันนี้ยาว จำนวนเส้นทางจาก N ไปหา S ถ้าเราไล่จาก N ไปหา S เนี่ย เราจะเห็นว่ามันผ่านหลายจุดเหลือเกิน ไอ้ไอ้กลมๆตรงนี้ไม่นับนะนักเรียน อันนี้แบบว่าเหมือนเป็นจุดนะ แต่ครูใส่ให้มันดูง่ายๆ อ่า โอเค เราดูเฉพาะตรงลูกศรนะ อ่ะ จาก N ไปหา P อ่ะ เราหาก่อน ครูลากก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ครูใส่ตัวเลขไว้ สาม วิธี ต่อไปจาก P มาหา Q นับเลย หนึ่ง สอง สาม เออ จาก Q ไปหา R โอ้ ลูกศร ยัวเยียะ ไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูนับได้ เออ เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ สับสนละหนึ่งเนาะ สอง แล้วหลายๆสี สาม สี่ ห้า อ๋อ มันมาตรงนี้ได้อีกนักเรียน มานี้ได้อีก เป็นหกนะ ครูนับได้หก อ่า โอเค พอมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะ นับได้สาม อ่ะ โอเค เราก็จะได้มา ออกมาเป็น สาม คูณ สาม คูณ หก คูณ สาม โอเค ได้ร้อยหกสิบสอง มันจะสับสนตรงตรงไอ้ตรงเนี้ยเลขตัวอักษรลูกศรมันเยอะนะ อ่าไปต่อไปข้อที่เก้า ต้องการสร้างเลขสามหลักที่มีค่ามากกว่าสี่ร้อย จากเลขโดดอ่าข้อนี้เขากำหนดเลขโดดมาให้ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะโดยใช้เลขไม่ซ้ำกันอ่าเราต้องระวังนิดนึง ถามว่าข้อนี้ต้องแยกเป็นสองกรณีไหม ข้อนี้ไม่ต้องแยกเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เลขคู่นักเรียน อืม อ่ะเพราะฉะนั้นครูบอกว่า จำนวน วิธีเท่ากับเลขสามหลักครูขีดสามเส้นนะ อ่าสามหลัก เขาบอกว่ามากกว่าสี่ร้อยคำว่ามากกว่าสี่ร้อยมันก็ต้องดูหลักร้อยใช่ไหม หลักร้อยหลักร้อยก็คือได้เลขสี่กับเลขห้า สองตัวนะ ต่อไปเลขไม่ซ้ำกันนะเพราะฉะนั้นหลักสิบจากหกตัวเนี่ยหักไปหนึ่งตัวก็ต้องเหลือห้าตัวถูกไหม เออตัวสุดท้ายก็ต้องเหลือสี่ตัว อ่าเพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็น สี่สิบวิธี โอเคตอบ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อที่สิบอันนี้จากเลขโดดนี่ก็หกตัวเหมือนกัน จะสร้างเลขสามหลักได้กี่จำนวนอันนี้ไม่มีเงื่อนไขอื่นนะเพราะฉะนั้น จำนวนวิธีเท่ากับขีดสามขีดเนาะ ไม่ใช่เลขคู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบ่งเป็นสองกรณี หลักเราก็ลงหลักร้อยก่อนหลักร้อยของเราก็คือทั้งหมดมันมีหกตัวแต่ศูนย์ลงไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือกี่ตัว เหลือห้าตัวตรงกลางเนี่ยลงได้ทุกตัวก็จะเป็นหก ตัวท้ายก็ลงได้หกตัวก็จะเป็นหกนะก็กลายเป็นหก ห้า สามสิบ สาม หก สิบแปดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวิธี ต่อไป สิบจุดสอง จะสร้างเลขสามหลักที่เป็นจำนวนคู่ ข้อนี้จำนวนคู่ก็จริงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าซ้ำได้ซ้ำไม่ได้เนาะแสดงว่าอันนี้ซ้ำได้นะ ข้อนี้ซ้ำได้เพราะโจทย์ไม่ได้บอกมานะเพราะฉะนั้นก็ถ้าซ้ำได้ก็ไม่ต้องไปแบ่งเป็นสองกรณี จำนวนวิธีเท่ากับอันนี้เลขสามหลักเป็นเลขคู่ เลขคู่ของเราเนี่ยสามารถลงได้ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หก สามวิธีเนาะ ซ้ำได้นะทั้งหมดมีหกตัวตัดศูนย์ออกก็ต้องเหลือห้าใช่ไหม หลักร้อยนะ ต่อไปก็ มีหกตัวสามารถลงได้หมดเลย เอออ่าเพราะฉะนั้นได้หก ห้า สามสิบ สามคูณสามเป็นเก้าได้เก้าสิบวิธี ต่อไปข้อ สิบเอ็ด บัตรเข้าชมกีฬาแห่งหนึ่งกำหนดหมายเลขที่นั่งโดยใช้ตัวเลขแสดงตอนที่นั่งตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ เอาละทีนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น จำนวนวิธีนะ จำนวนวิธีเท่ากับตรงนี้คือจาก หนึ่งถึงยี่สิบ นะเป็นตัวอักษร ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ A ถึง Z A ถึง Z และอักษรซ้ำ เอ เอ ถึง Z Z หมายความว่า ใช้ทั้งหมดเลย A ถึง Z แล้วก็ A A ถึง Z Z อ่าเพราะฉะนั้น A ถึง Z นี่มันมีอยู่เท่าไหร่ตัว ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบหก แล้วก็เอา A A B B C C อีก ยี่สิบหก นะมันก็เลยกลายเป็น ห้าสิบสอง เนาะอันนี้ ยี่สิบ ตัวนะ อันนี้ ห้าสิบสอง ตัว และตัวเลขแสดงจำนวนที่นั่งตำแหน่งที่นั่งตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งถึงสามสิบ ก็จะมี สามสิบ อ่าเราก็จับคูณเลย สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ นะ โจทย์ถามว่าจำนวนที่นั่งอ่าโอเค เป็นที่นั่งนะหน่วยเป็นที่นั่ง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ที่นั่งด้วยกัน นี่แหละเวลาเขาจะสร้างอะไรเขาต้องใช้ก็เอาหลักการนี้แหละไปช่วยนะ จะสร้างที่นั่งสนามกีฬาเอ่ย ห้องประชุมเอ่ย ต่อมาตัวอย่างที่ สิบสอง จะสร้างเลขสามหลักที่เป็นจำนวนคี่ โดยใช้เลขไม่ซ้ำกันได้กี่จำนวน อันนี้ก็คือเลขโดดของเราจาก ศูนย์ถึงเก้า นะ อ่า จำนวนวิธีเท่ากับเราต้องการเลขสามหลักเนาะ หนึ่ง สอง สาม เอาเลขคี่นะ เลขคี่ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มีห้าตัว อ่า ใส่ไป ไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตัวหน้าเนี่ยทั้งหมดน่ะมันมี ศูนย์ถึงเก้า มีสิบตัวใช่ไหม ศูนย์เราไม่เอา ก็เหลือเก้า เสร็จแล้วก็มันห้ามซ้ำกับเลขข้างหลังอีก ก็ต้องตัดไปเหลือแปดเนาะ อันนี้หลักร้อยนะ แปด ตรงกลางเดิมมีสิบตัว ตัดตัวหน้าหนึ่งตัวหลังหนึ่งก็ต้องเหลือแปดเหมือนกัน แปด ห้า สี่สิบ สี่ แปด สามสิบสอง ได้สามร้อยยี่สิบจำนวน ต่อไปข้อ สิบสาม จะสร้างเลขไม่เกินสี่หลักที่มากกว่าสองร้อย ไม่เกินคำว่าไม่เกินนี่แสดงว่า เราต้องมากกว่าสองร้อยแสดงว่าต้องหลักมันต้องเป็นสอง สามหลักใช่ไหมหรือสี่หลักเออเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งเป็นกรณีนะ กรณีที่หนึ่ง เลขสามหลัก อ่า ได้เท่ากับอ่าสามหลักขีดสามขีดนะ เขาบอกว่ามากกว่าสองร้อยเราต้องดูหลักร้อยตรงนี้ ต้องลงหลักร้อยก่อนนะ อ่ามากกว่าสองร้อยใช่ไหมมันก็ต้องเป็น มีกี่ตัวล่ะ ก็คือเลขสองลงได้ใช่ไหม สองถึงเก้าก็จะเป็นแปดตัว แปดตัวนะ ต่อไปตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางก็จากสิบตัวใช่ไหมตัดศูนย์ออกก็ต้องเหลือ อ๋อ ตรงกลางจากสิบตัวตัดตัวหน้าออกหนึ่งก็ต้องเหลือเก้าตัวข้อนี้เขาบอกว่าไม่ซ้ำ ต่อไปตัวท้าย ตัวท้ายจากสิบตัวตัดออกไปสองก็ต้องเหลือแปดใช่ไหม ก็คูณออกมาได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ข้อนี้ไม่ใช่เลขคี่ไม่ใช่เลขคู่อ่าเป็นเลขทั่วๆไปที่มากกว่าสองร้อยอ่าต่อไปกรณีที่สอง เป็นเลขสี่หลัก สี่หลักอ่าใส่ไปสี่ขีดนะ สี่หลักอันนี้ใส่ยังไงก็ได้ตัวหน้ายังไงก็ต้องมากกว่าสองร้อยอยู่แล้วใช่ไหม มากกว่าสองร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจากสิบตัวตัดศูนย์ออกก็ต้องเหลือ เก้าตัว อันนี้หลักพัน ตัวถัดต่อมาถัดมาถัดมาถัดมาจากสิบตัวตัดตัวหน้าออกก็ต้องเหลือเก้าตัว ต่อไปจากสิบตัวตัดออกไปสองตัวก็ต้องเหลือแปดตัวท้ายสิบตัวตัดสามเหลือเจ็ดเนาะ ออกมาได้เท่ากับ สี่ ห้า สาม หกอ่า ข้อนี้แบ่งเป็นสองกรณีเพราะฉะนั้นเราต้องรวมก่อน ก็เอาห้า เจ็ด หกบวกสี่ ห้า สาม หกได้เท่ากับห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ตอบครับ ต่อไปข้อสิบสี่ อันนี้ครูให้ตัวอย่างเยอะหน่อยเพราะว่าโจทย์เรื่องนี้มันหลากหลายนักเรียนหลากหลายโจทย์แบบหนึ่งก็คิดแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งมันก็มาเปลี่ยนไปเรื่อยนะจะสร้างเลขสามหลักโดยใช้เลขไม่ซ้ำกันได้กี่จำนวนอันนี้โจทย์ ไม่มีเงื่อนไขอื่นเลย แค่ไม่ซ้ำเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจำนวน วิธีเท่ากับ ขีดสามขีดเลย ตัวหน้าเลยจากสิบตัวตัดศูนย์ออกก็ต้องเหลือเก้าตรงกลางจากสิบตัวตัดตัวหน้าออกก็ต้องเหลือ เก้าตัวท้ายสิบตัวตัดสองก็ต้องเหลือแปดนะก็จับคูณกันออกมา ได้หกร้อยสี่สิบแปด อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลย นะก็เลียนแบบตัวอย่าง เออ มีอยู่ทั้งหมดห้าข้อใช่ไหม ห้าข้อห้าหกข้อประมาณนี้หกข้อนะครับ อ่าโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ